สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่องหนูดีเด็กเลี้ยงนกค่ะ หนูดีจะมาสอนเทคนิคการเลี้ยงนกให้เชื่องนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ เราต้องซื้อตั้งแต่เป็นลูกป้อนเลยนะคะ นี่ค่ะนกพันเลอเบอร์นะคะ ชื่อว่าน้องผักกาดค่ะ อันที่สองนะคะทุกคน เมื่อได้นกมาแล้วเราต้องตั้งชื่อนกเลยนะคะเพื่อนๆ นกของหนูดีชื่อว่าผักกาดนะคะ นี่ค่ะ ไหนมันก็ อย่างที่สามนะคะทุกคน เมื่อมีชื่อแล้ว เราก็ต้องเรียกชื่อเขาบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะน้องผักกาดค่ะ ผักกาดค่ะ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  ถ้าเดินผ่านเขาเราก็อย่าลืมเรียกชื่อเขาบ่อยๆนะคะ เขาจะได้คุ้นชินกับเรานะคะ นี่ดูหน้าดูหน้านะขั้นตอนที่สี่ที่ต้องฝึกนกเดินมาหาเรานะก่อนนะคะ แต่ต้องฝึกตอนหิวเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นถ้าเราไม่ฝึกตอนหิว เขาอาจจะเดินไม่มาหาเราก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราจะป้อนนกโดยเรียกเขามาหานะคะ ต้องจับนกไปไกลๆเหมือนสดใสก่อนนะคะ อึ๊บอ่ะ เอาไม่ ถึงค่ะลูกค้ามานี่เร็วมาเร็วมาเร็วผักกาดมาผักกาดมาขึ้นมือมาเร็ว มาเร็วผักกาดมาขึ้นมือเร็ว ผักกาดค่ะอ่ะกินผักกาดให้เราเคี้ยวเพื่อนๆ ผักกาดค่ะผักกาดค่ะผักกาดค่ะ เราต้องเรียกชื่อเขาบ่อยๆนะคะ เขาจะได้คุ้นเสียงเราได้ เราป้อนอาหารเขาเต็มเต็มเต็มกระเพาะเลยนะคะ ถ้าท้องกระเพาะเขาแห้งแล้วเราก็ป้อนได้เลยนะคะ น้องอิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ เด็ดตกเด็ดลุกเพื่อนค่ะ จริงๆน้องหนูดีมีสองตัวนะคะ อันนี้อยู่ข้างล่างค่ะ ค่ะ ชื่อว่าเลอเปอร์นะคะ ชื่อว่าน้องแครอทค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ การเลี้ยงนกให้เชื่อง น้องหนูดีขอทวนอีกครั้งนึงนะคะ หนึ่งต้องเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกป้อนเลยนะคะ นี่ สองที่เราได้นกมาแล้ว เราก็ต้องตั้งชื่อเขาก่อนเลยนะคะ สามนะคะ ต้องเรียกชื่อเขาบ่อยๆเขาจะได้คุ้นเสียงเราได้นะคะเพื่อนๆ สี่เราจะให้เขา เดินมาหาเราตอนเขาหิวนะคะ วันนี้หนูดีขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่ช่องน้องหนูดีเด็กเลี้ยงนกนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อเรื่อง แล้วก็ไปติดตามชมกันได้เยอะๆเลยนะคะ วันนี้หนูดีขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ